มีเหรอ มีตัว เอ๊ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับจะไปทำเบ็ดราวนะฮะเนื่องจากบ้านเราตอนนี้น้ำท่วมนะครับบ้านผมก็ท่วมเยอะเลยนะหน้าบ้านนี้ก็คือให้ลูกเล่นเรือได้เลยนะฮะตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับกูรูบอลนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับเป็นเป็นภารกิจที่ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูการควั่นเบ็ดของกูรูบอลก่อนเลยนะกันนะครับว่า เขาควั่นเบ็ดยังไงการทำเป็นยังไงนะครับในการหาปลาในแบบฉบับนี้นะครับคือเบ็ดราวนะฮะอันดับแรกนะนี่บอลเขา ตัดเชือกมา เชือกนี้นะครับยี่สิบบาทนะครับก็ตัดหัวท้ายใช่ไหม ส่วนเบ็ดนะครับเบ็ดที่ผมใช้อ่ะผมใช้เบ็ดเบอร์สิบสอง กูรูเขาบอกว่าเบ็ดนี้มันใหญ่ไปแต่ก็ตกได้ใช่ไหม
ได้ เนี่ย
อ่านี่นะครับนี่หมุนนะครับหมุนกี่รอบ
กี่รอบก็ได้แล้วเราก็ดึง
อ่าแล้วก็ดึง นะฮะ เบ็ดที่ซื้อมานะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับมันจะไม่มีรูนะฮะการมัดอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่
อยู่ อยู่
นะอันนี้ปลาปลาช่อนติดนี่ไม่ไม่ขาดแน่นอน
ไม่ขาด
อืม
ฉลามยังไม่ขาดเลย
พูดเป็นเล่น <laughs> ก็สถานที่ที่เราจะไปลงเบ็ดราวกันนะครับก็จะเป็นเป็นท้องนานะครับที่น้ำมันท่วมขึ้นมานะครับ ครับแล้วนี่ก็เบ็ดควั่นเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไม่พันกันนะครับเราจะปักไว้บนโฟมลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการทำเหยื่อนะครับเหยื่อของเราจะใช้อะไรบอล
หอยครับหอยแครงครับ
หอยแครงนะฮะนี่พี่บอลเขาก็ผ่าไว้
อ่า ผมจะงัดแล้วนะ อืมคอต้องแข็ง
อืมแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลงเรือกันแล้วโอเคถ้าเป็นยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ let's go ไปครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเรือแล้วนะฮะเรากำลังเดินทางจะไปหาทำเลที่ เหมาะเหม็งกับการลงเบ็ดราวนะฮะตรงไหนดีพี่บอล
ข้างบน
ตรงนู้นเนาะ
ปลาโลมาอาจจะติดด้วยก็ได้
จริงปะเนี่ย
อ้าวโลมาน้ำจืด
โลมาที่อะไรอยู่ในนา อันนี้เรากำลังจะปักเสาต้นแรกแล้ว อืมเชือกที่ใช้ก็เป็นเชือกไนล่อนนะเส้นก็พอประมาณ เราเราต้องผูกให้จมน้ำป่ะ หรือว่าผูกสูงขนาดไหน
ก็เนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อให้พอดีกับน้ำเลย ตอนนี้เราก็จะลาก เชือกนะแต่ไม่รู้ว่าความยาวของกูรูบอลจะให้ยาวประมาณไหน
หมดเชือกอะ
แล้วเองชอบเบ็ดไทยหรือเบ็ดญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมันก็ดีงั้นน่ะ
เหรอ
ขาวๆสวยๆหมวยๆ
อันนี้พูดถึงเบ็ดหรือพูดถึงผู้หญิงไง วันนี้คิดว่าจะได้สักกี่ตัวครับ
ได้เยอะกว่านี้
แน่นอน
เผลอๆเต็มลำเรือ
ก็ฟันธงจากกูรูบอลแล้วนะครับ ว่าเราน่าจะได้กันเยอะเต็มลำเรือว่าอย่างนี้ ครับแล้วตอนนี้ก็จะพร้อมที่จะมัดเบ็ดแล้วนะฮะ กูรูบอลบอกว่าเกี่ยวเหยื่อไปเลยนะฮะ แล้วก็มัดเลยทีเดียว อืม เซียนบอลเขาจะผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ ความยาวก็ประมาณนี้ ครับตอนนี้ก็มาเกือบครึ่งทางแล้ว อีกอึดใจเดียวแต่บอลเขาเหนื่อยมากเลยครับ สู้กับลม control เรือยากใช่ไหม
อืม
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าฝั่งกันแล้ว แต่ตอนนี้มีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันเข้าเรือนะ <laughs> บอลบอกว่าเรือตรงเนี้ยใต้ท้องมันรั่วใช่ไหม อีกสักประมาณสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลากัน แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ โอเค ติดตามกันแล้วกันนะครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปละเบ็ดราวที่เราดักกันไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ออกมากับกูรูบอลนะ นี่พายเรือ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเราจะได้กันสักกี่ตัวนะฮะ แต่ก็มีความหวังอยู่ว่าจะได้สักสองสามตัวผมก็ดีใจแล้ว จะทำภารกิจสำเร็จนะครับ
อะไรอ่ะ อ่าได้แล้วครับ
เฮ้ย มีเหรอ มีตัวเหรอ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ปลานะ เดี๋ยวมาดูปลาอะไร เอ้ยไอ้ดูก
อุ้ยไอ้ดู
ไอ้ดูก เอาละครับ ภารกิจเรา นี่
นี่น่าจะเป็น้ดุกบิ๊ก
โอ บิ๊กอุยเหรอ
อืม อ้าวหลุดเองเลย
เอ้าหลุด นี่ โชว์หน่อย เฮ้ย ได้แล้วครับ หนึ่งตัว สวยงาม โอเค วันนี้ภารกิจของเรานะฮะ ก็ได้ดุกหนึ่งตัวนะฮะ
ถือว่าสำเร็จแล้วอะ
ถือว่าภารกิจผมสำเร็จนะฮะ ก็ครั้งแรกในชีวิตของผม
เพราะว่าครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกที่เราลงเบ็ดราวเราก็ได้
อ่า
นี่นะฮะ ปลาดุก หนึ่งตัว
ถ้าละทั้งคืนนี่แล้วเกี่ยวเหยื่อก็ น่าจะได้เยอะอยู่
ถ้าล้าทั้งคืนนะนะ
อืม
คือกูรูบอลบอกว่าถ้าเราละกันทั้งคืนนะ เราก็อาจจะได้อย่างนี้เรื่อยๆนะ ไม่รอบละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็นภารกิจที่ลงเบ็ดราวนะครับ เราก็ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกของผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับ ว่าครั้งหน้าผมจะไปทำอะไรกันอีกนะครับ
ไม่มีใครเขาลงกันหรอกเบ็ดราวแม่งเหนื่อยเหี้ย
ทำไมอ่ะ
คนลงเบ็ดธงกันหมดแล้ว เหนื่อย
คือคนเขาไม่ค่อยนิยมลงกัน
เออไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เหนื่อยไหม
เมื่อก่อนเนี่ยมาฮะ
ตอนนี้หอบแดกเลย
เหนื่อยดิ
ไอ้บอลนี่เหี้ย